นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าน้ำยาเคลือบสีรถหมดอายุมีลักษณะเป็นแบบไหน แล้วลักษณะแบบไหนถึงบอกว่าน้ำยาเคลือบสีรถหมดอายุแล้ว วันนี้ Car of Know เรามีคำตอบให้ครับ 1. น้ำยาเคลือบสีรถที่จะหมดอายุจะมีกลิ่นแปลกๆ ที่ผิดไปจากเดิม จะมีกลิ่นค่อนข้างฉุนและเหม็นมาก 2. ถ้าเป็นประเภทแว็กขี้ผึ้งที่สกัดมาจากธรรมชาติ จะมีลักษณะคืนตัวจากแว็กแข็งกลายเป็นแว็กที่มีลักษณะเป็นของเหลว 3. สีของเนื้อแว็กเคลือบสีรถจะเปลี่ยนไปจากเดิม บางยี่ห้ออาจจะเข้มขึ้น หรือบางยี่ห้อใสขึ้น เป็นเพราะน้ำยาเคลือบสีกำลังจะคืนตัว 4. คุณสมบัติของแว็กเวลานำมาเคลือบสีรถ จะเห็นได้ว่ามันไม่เงางาม แถมน้ำยาเคลือบสีรถไม่ยึดเกาะกับสีผิวรถเหมือนเดิมอีกด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วน้ำยาเคลือบสีรถจะมีอายุการใช้งานได้ประมาณ 5 ปี โดยประมาณ ถ้าไม่เก็บไว้ที่อับชื้น ไม่โดนแสงแดดหรืออื่นๆ มากมาย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาหลังจากการเปิดใช้น้ำยาเคลือบสีไปแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน ถ้าเก็บรักษาดีๆ ก็อาจจะอยู่ถึง 10 ปีเลยนะครับ